โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G four U นะผมวันนี้เรามาอยู่กันอีกแล้วผมกับเกม Pokemon Legends Arceus กันใน part ที่ หก นะครับผม ยังคงอยู่กันในสถานที่ที่เราเพิ่งปราบทางด้านของ Clever หรือบาซากิรินะฮะ ไปหาชื่อญี่ปุ่นมาได้แล้วครับผม ค <laughs> รั้งที่แล้วดูในเว็บเซเรบี้แม่งไม่มีขึ้นงงเลยจะหาจากไหน Google เอาครับ <laughs> ขึ้นแล้ว ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันต่อนะฮะ ภารกิจก็เดี๋ยวขอดูก่อนสิเขาให้เราทำอะไร โอเค เราต้องกลับไปรายงานทางด้านของผู้บัญชาการคามาโดะนะผมเกี่ยวกับที่เราทำภารกิจสำเร็จนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปคุณผู้ชมเห็นตรงดาวตรงนี้หรือเปล่าครับผมเน่ตรงนี้คือที่ที่ผมไปเจอมาแล้วนะฮะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะขอพาคุณผู้ชมไปให้ดูแล้วกันฮะว่าตรงนั้นมันน่าสนใจยังไงนะครับรอสักครู่ครับผม เอาละขี่ทางด้านของไวเดียก่อนนะลืมละกูลืมชื่อภาษาญี่ปุ่นมันไปแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันไป let's go โอเค ตอนนี้เราก็ขี่ทางด้านของอายาชิชินะฮะ ผมจำชื่อภาษาญี่ปุ่นได้ละ มาถึงตรงนี้ เห็นหรือเปล่าครับผม นี่คือหินก้อนใหญ่ๆก้อนนี้นะครับผม มันมีความพิเศษอยู่ฮะ นั่นก็คือ นี่ผมเอาอีวีมาแล้ว กดสำรวจได้เลยครับผม หินนี้ถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่บางอย่างนะ จับมันแล้วทำให้เรารู้สึกถึงความดี ความให้แบบความรู้สึกที่ดียังไงก็ไม่รู้สิ เอาละครับ พอเราแตะหินนี้ปั๊บนะฮะ กดเข้าเมนูครับผม เห็นไหมฮะ อีวีพร้อมที่จะวิวัฒนาการร่างทันทีเลยครับผม ซึ่งอีวีตัวนี้ของผมให้คุณผู้ชมดูก่อนนะ ผมค่อนข้างจะเซียนเรื่องนิสัยอยู่ <laughs> อีวีของผมนะฮะ นิสัยที่ได้มาเป็นนิสัยร่าเริงนะฮะ หรือว่า jolly ซึ่งจะเพิ่มทางด้านของ speed แล้วก็ลดทางด้านของ Special Attack ลงนะครับผม เพราะว่าอีวีตัวนี้ที่ผมจะให้ทำการเปลี่ยนเนี่ย นั่นก็คือเป็นร่างนี้ครับผม เปลี่ยนเลย มาแล้ว อีวีทำการเปลี่ยนร่างนะฮะ ได้แล้วครอบครัวอีวีของฉันก็ได้ใหญ่โตขึ้นไปอีก ตัวที่เปลี่ยนมานั่นก็คือ นี่ไงครับผม ดีใจด้วยนะอีวีคุณกลายเป็นรีฟรอนแล้วครับผม แล้วก็ได้ท่าใหม่มาด้วยนะฮะ โอเคครับผม แล้วนี่ก็คือรีฟรอนหรือว่ารีเฟียในภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก็เป็น pokemon ธาตุใบไม้นะครับผม เป็นหนึ่งในร่างวิวัฒนาการของอีวีนะครับผม ซึ่งถ้าใครติดตามผมจะรู้แล้วว่าผมชอบอีวีที่สุดนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้น้องไม่ค่อยมีท่าอะไรเลยผมเอามาวิวัฒนาการให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเอาไปฝึกนอกรอบให้แล้วกันนะ จริงๆก็น่าจะเอาเข้าทีมไปเลยแหละ อ๋อโอเคมี Leaf Edge อยู่นะฮะ ซึ่ง Leaf Edge ก็เข้ามาอยู่ในท่าเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ค่อยมีท่าอะไรเยอะครับ แต่ว่าต้องเอาน้องไปฝึกฝนให้ค่าประสบการณ์มันเยอะกว่านี้ก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยได้ Leaf Ron มาก็เก็บไปในโปเกเด็กเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตกลับไปที่แคมป์เลยแล้วกันนะฮะ ไปหาด็อกเตอร์ลาเวนตันกันเลยดีกว่าจะได้กลับไปที่หมู่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดวาร์ปมาตรงนี้ได้เลยฮะ ไป โอเค คุยกับด็อกเตอร์ลาเวนตันครับผมอ่าฉันเห็นแล้วว่าเธอจับ pokemon ได้ถึง สามสิบหก ตัวเลยนะ <laughs> ใช่ฮะ ช่วงที่เล่นจบ part ที่แล้วไปผมก็ไม่มีอะไรทำมันก็นั่งจับ pokemon เล่นไปเรื่อยๆ ฆ่าเวลาตอนรอคลิปฟีฟ่ามัน render อยู่นะครับผม สนใจจะ report เลยไหมเออ report ไปดิ ผมว่าได้เงินเยอะแน่รอบนี้น่าจะได้สัก สองหมื่นปะ โอ้สามหมื่นบ้าจัง <laughs> บ้าจริงนะนี่สามหมื่นเลย โอ้เงินแสนสองละเงินในเกมนี้หายากนะฮะต้องพยายามฟาร์มบ่อยๆหน่อยอ๋อแล้วดูเหมือนว่าเธอเองก็จะทำการสำรวจเพิ่มได้อีกนะเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิ อืมน่าทึ่งมากๆเลยอ่ะฉันจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปอัปเดตในโปเกเด็กเลยนะเนี่ย ใช่เราเก็บไปได้เยอะเหมือนกันนะฮะอ่ะ วู้ยี่สิบห้าอัปเดตกูว่า rank เพิ่มแน่ๆฮะ rank เพิ่มแล้ว เรียบร้อยครับผมโอ้โห ดาวเพิ่มอีกดาวถ้าอย่างนั้นยอดเยี่ยมไปเลยดูเหมือนว่าเธอจะเพิ่มยศให้กับตัวเองได้อีกแล้วล่ะนะยูโนะ กลับไปหากัปตันเซรีเลยดีกว่าเนาะจะได้ report นะ เออแล้วดูเหมือนว่าเธอจะปราบทางด้านของเทพเอ่อบาอะไรมันชื่ออะไรวะเอ่ออะไรบาชาบาซากิริลงได้แล้วนี่นะใช่ไหมทำได้ดีมากเลยเจ้าหนูของฉันเดี๋ยวเวลากลับไปที่หมู่บ้านแล้วก็รายงานให้ผู้บัญชาการคามาโดะทราบแล้วล่ะนะ อุ๊ย โวโล มาทำอะไรเนี่ย อ่าฉันเห็นว่า light fading into the sky ฉันเห็นว่า อะไรเนี่ยแสงไฟเนี่ยมันลับไปที่ขอบฟ้าแล้วอะนายน่าจะสามารถปราบเจ้า pokemon แห่งเทพตัวนั้นได้แล้วสินะ เออ แล้วนายได้อะไรมาสิ หรือว่ามันจะเป็นเออ อะไรกันอะ นั่นมัน แผ่น plate สองอันที่นายมีนั่นเป็น plate แห่งโบราณโบราณนี่ขอขอขอฉันดูหน่อยได้ไหมอะเอาเอาไปดิ ก็คือไอ้ plate แมลงกับ plate จิตใจนั่นเลยฮะฉันเข้าใจแล้วมันมีตัวหนังสือบางอย่างถูกสลักอยู่บนพวกมันด้วยอะไหนดูสิอันนึงบอกว่า where all creation was born ในทุกๆที่ที่สรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นมาหรือเกิดขึ้นมา that is being's place of origin นั่นแหละจะมีที่ที่เป็นที่แห่งการกำเนิดอยู่ ดูเหมือนว่าสิ่งที่สลักอยู่เนี่ยจะเป็นตัวอักษรที่ค่อนข้างจะโบราณมากๆเลยนะแล้วของพวกนั้นมันมาอยู่ที่นี่อย่างนี้ได้ยังไงอะ เออแล้วกูพูดอะไรวะเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรไปเนี่ยฉันเข้าใจแล้วนายเข้าใจได้ไงเนี่ยฉันยังไม่เข้าใจเลย งั้นนายได้รับเพจพวกนี้มาจากทางด้านของบาซากิริกับ กับอะไรนะไอ้กวางไอ้แป๊บนึงนะไอ้กวางมันชื่อว่าอะไรขอดูชื่ออีกนิดนึงอายาชิชิเออ <laughs> โอ้ my god อ่านี่มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันทำให้หัวใจของฉันเนี่ยสูบฉีดอย่างตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลยนะเนี่ย It is my guess that you will find more plate ฉันน่ะเชื่อได้เลยนะว่านายจะต้องเจอกับแผ่น plate พวกนี้อีกแน่นอนน่ะรอบๆของเขตฮิซุยเนี่ย แต่ว่าแล้วถ้าทำอย่างนั้นนะแล้วถ้าพวกเราเก็บมันมาได้หมดเนี่ย แล้วเรามาอ่านคำที่อยู่ข้างหลังพวกมันทั้งหมดเนี่ยเราน่าจะได้รับรู้ถึงอะไรบางสิ่งที่น่าจะน่าสนใจมากๆเลยแหละ สิ่งลึกลับในอดีตโอ้ยแค่คิดเนี่ยฉันก็ใจเต้นจนบอกไม่ถูกแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆเลยแล้วไม่อยากจะให้เสียเวลาเลยอะ ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันจะขอไปก่อนนะแล้วก็จนกว่าจะถึงเวลาหน้าขอให้โชคดีแล้วก็เจอกันนะ โอ้มันดูตื่นเต้นมากเลย มันเป็นคนชอบสะสมของโบราณอยู่แล้วด้วยนะฮะโวโลอ่ะ โอเค ไปหาทางด้านของ ไปหากัปตันเราก่อนนะ ไปเพิ่ม rank ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาทางด้านของผู้บัญชาการคามาโดะกัน ไปเพิ่ม rank ก่อน อืม ดูเหมือนว่าเธอจะทำได้ดีอีกแล้วนะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะทำให้ตัวเองได้ยศแล้วก็ได้ดาวเพิ่มแล้วล่ะนะ หกดาวแล้วใช่ไหม rank เราอะ โอเค อีกสี่ดาวก็เต็มแล้วนะเนี่ย <laughs> คือผมไม่มีเลย คือคือช่วงเวลารอเกม render กับรออะไรผมก็นั่งเล่น pokemon เนี่ยนะฮะนั่นคือก็ไม่อยากจะเล่นให้มันเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะเล่นคือแบบฝึก pokemon แล้วก็จับจับจับแล้วก็ไปจับไอ้พวกอัลฟา pokemon นะฮะ แล้วก็รอวันอัดจะได้อัดให้คุณผู้ชมดูไง ด้วยสิ่งนี้นะ เธอก็จะทำให้ตัวเองได้กลายเป็น เอ่อ rank หกดาวของทีม Galaxy Team แล้วล่ะ ตอนนี้เราสามารถใช้อุลตร้าบอลได้แล้วนะครับผม นั่นก็คือไฮเปอร์บอลนั่นเอง และ pokemon เลเวล แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะเชื่อฟังคำสั่งเราแล้วนะผมในเวลาต่อสู้ อืม The Reward ตอนนี้ของรางวัลต่างๆ ที่เราเวลาส่งข้อมูลในการ survey เนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผม แปลว่าได้เงินเยอะขึ้นเนาะ ถ้าผมเดาไม่ผิด เอาล่ะ แล้วก็เอานี่ไปด้วยสิ เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อใบตำราที่มีประโยชน์สำหรับเธอในการ craft ของนะ โอเค เราได้ตำราในการ craft อุลตร้าบอลมาครับผม ใช้หนึ่งผลแอปริคอตครับผม โอ้อันนั้นช้างสองอันเลยนะ มันเป็นบอลแข็งแหละ แล้วก็ Tumble Stone สองอันก็ไม่น่ายากนะ Tumble Stone Tumble Stone ได้เป็นสีแดงถูกป่ะ สีแดง เอ้ยไม่ยากไม่ยากครับไม่ยาก แล้วเราก็ได้ตำราในการ craft Max Potion ด้วยนะผม เยี่ยม อันนี้ดี เอาล่ะ พยายามอุทิศตัวเองให้กับการทำโปเกเด็กให้สมบูรณ์แบบแบบนี้ต่อไปนะ เธอก็จะได้ rank ที่สูงขึ้นไปอีกครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปหาทางด้านของผู้บัญชาการชั้นสามกันเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยยอดเยี่ยมมาก โอ้โหเสียงดุมาก ฉันได้รับ report รายงานมาแล้วแล้วนะ ว่านายทำได้สำเร็จ ความสำเร็จของนายในการหยุดความคลุ้มคลั่งของบาซากิริ ทำให้ความสงบสุขนั้นกลับขึ้นมาสู่ของผู้คนในแคว้นฮิซุย ถึงแม้ว่าแกจะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเราที่ซึ่งตกลงมาจากฟากฟ้า แต่ดูเหมือนว่าพวกเราทีมกาแล็กซี่เนี่ยควรจะต้องยินดีแล้วก็ตอบรับในเรื่องนี้ ฉันยอมรับจริงๆว่าแกทำให้ดีมากที่ทำให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นในตัวของนาย แต่ว่าทุกๆอย่างยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะ ฉันได้รับมาว่ามันมี pokemon อีกตัวหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะได้รับอิทธิพลอะไรมาบางอย่างเลยทำให้มันบ้าคลั่งในที่อื่นในเขตฮิซุย เพราะฉะนั้นแล้วฉันอยากจะให้นายทำหน้าที่ในการสำรวจแล้วก็เสาะแสวงหานี้ต่อไป พิสูจน์สิว่านายน่ะคือสมบัติที่ล้ำค่าสำหรับพวกเรา นั่นแหละหมดแค่นี้แล้วนายไปที่ไหนก็ไปได้แล้วปะ Your fellow เอ่อเพื่อนของนายในหน่วยสำรวจเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ร้านอาหารวอลฟลาเวอร์แล้วน่ะไปกินข้าวกับพวกมันซะสิ เออครับผม โอเค mission complete นะฮะ mission ที่เราไปปราบบาซากิรินะครับผม กลับมาอีกแล้วไอ้ร้านของไอ้นี่นี่อ้าวเบนนี่เพื่อนเก่าของฉันเมนูเดิมเลยแล้วกันนะวันนี้ขอสามเหมือนเดิมนะสำหรับโมจิมันฝรั่งอ่ะได้โปรดนะ อ๋อแล้วก็ถ้านายมีอะไรที่จะแนะนำเนี่ยพวกเราก็ไม่เกี่ยงหรอกนะเอามันมาออกมาให้หมดเลย ไอ้เออทั่วทั้งหมู่บ้านเนี่ยกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของพายุนะแล้วก็เพื่อนตัวน้อยของเราเนี่ยรู้ไหม เขาเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีมากๆเลยนะกลับมาโดยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยจากการไปสู้กับบาซากิริเนี่ย ไอ้ฉันต้องบอกว่ายูโดเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีอยู่แล้วและเขาก็เป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วนะในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับบาซากิริว่ามันจะโจมตีหรือมันจะเคลื่อนที่ยังไงเนี่ยจากที่ฉันได้ยินมานะ นั่นแหละคือทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้โชว์ออกมาได้ดีนะแล้วก็เป็นชัยชนะที่สมควรแล้วสำหรับยูโนะเนี่ย ฉันรู้สึกว่าโดยสำรวจของเราเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากขึ้นเลยนะเนี่ยต้องขอบคุณกับรายงานของเธอ อ๋อและอย่างหนึ่งนะทำไมเราไม่มาคราฟสิ่งนี้ด้วยกันล่ะฉันคิดว่าฉันน่าจะหาตำรามาได้จากไหนสักแห่งนะเหมือนเบนนี่จะเคยทำให้ฉันน่ะ โอ้ตำราในการ craft smoke bomb อันเนี้ยไอ้ระเบิดควันอันเนี้ยโคตรมีประโยชน์เลยฮะ Castor Fern Leaf อุ้ยแล้วมันของพวกนี้มันผมมีในตัวป่าวะเดี๋ยวต้องไปลองดูนะ น่ารักมากๆเด็กของฉัน และตอนนี้เนี่ยเราเองก็ไม่ควรจะต้องมานั่งวิตกกังวลอะไรเกี่ยวกับทางด้านของบาซากิริอีกแล้วนะอีกอย่าง เอาเวลาของเราตอนนี้ไปศึกษาเกี่ยวกับ pokemon ที่เราควรจะจับมาให้ได้ในบ้านเกิดของเราอย่าง Obsidian Fieldland ดีกว่านะ อืมกำลังจะกลับที่พักฮะ เอ๋ อยู่เนอะโอ้โหป้า โอ้ยไม่ป้าดีว่ะเออฉันฉันฉันกำลังรอเธออยู่เลยนะยูโนะฉันชื่อว่าเวสซ่า มันมีอะไรบางอย่างที่สำคัญมากที่ฉันจะต้องบอกเธอเธอจะช่วยมากับฉันได้ไหมอะ เออได้ แต่วันหลังอย่าเรียกแบบนั้นดิกูกลัว หืม พามาทำไมเนี่ย เออนี่ค่อนข้างจะเป็นความลับนะแต่ว่า บางอย่างน่ากลัวเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยในเขตฮิซุยเนี่ยมีที่ที่เป็นที่อันตรายเยอะแยะมากเลยถูกไหม ถูก ร้อยปีที่แล้วเนี่ยมีบางอย่างเนี่ยได้ถูกนำมาที่แคว้นแห่งนี้แต่ว่าก็ถูกผนึกไว้ โดยใครบางคนที่มีพลังเวทสูงส่งอะนะ แต่ว่าจากตอนนี้ที่ฉันรู้นะไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรแต่ดูเหมือนว่าเวทที่ผนึกพวกนั้นน่ะจะถูกทำลายลงไปแล้วล่ะ อ้าวจริงเหรอ ฉันเองเกลียดในการที่ต้องมานั่งคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วยูโนะได้โปรด ฟังฉันหน่อยแล้วกัน ฉันอยากให้เธอช่วย เอ่อ ผนึก คือช่วย restore ฟื้นฟูผนึกที่หายไปนี่อีกครั้งหนึ่ง เอ่อ บอกฉันมาว่าต้องทำยังไงฉันไม่เชื่อเธอเอ้ยคุยกับเขาดีๆดิบอกฉันมาว่าต้องทำยังไง อ๋อขอบคุณมากเลยนะ ฉันมีความสุขมากเลยที่เธอเชื่อฉันน่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องยินดีที่จะช่วย ใช่สิ กูเป็นพระเอก อ๋อ The Odd Keystone กุญแจลึกลับโบราณเนี่ยเป็นของเธอนะ ดูแลมันให้ดีแล้วกัน อืม Odd Keystone ก็เป็นของไอ้มิคามิคาดูเกะไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เราได้เนี่ยครับผม นี่ไง A mystic stone that can be used to collect the wisps that glow within the early purple light หินปริศนานะผมที่ใช้ในการเก็บลูกไฟที่จะเรืองแสงในแสงสีม่วงเหรอวะ คืออะไรวะ Early นี่ไม่เข้าใจเหมือนกัน Early มันเป็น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 ชื่อแน่เลย หลังจากที่ผนึกนั้นถูกทำลายเนี่ย A whole bunch of ลูกไฟปริศนาเยอะแยะเลยก็กระจายไปอยู่ทั่วฮิซุย one hundred seven of them in total มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ดวง เย็ดเคร้อยเจ็ดดวงร้อยเจ็ดดวง oh my god แต่ว่าด้วยกุญแจโบราณปริศนาที่ฉันให้เธอไป เธอสามารถไปตามจับมันมาได้ทั้งหมดเลยนะ See the wisp are normally invisible ปกติแล้วดวงไฟพวกนั้นน่ะจะจะมองไม่เห็น แต่ว่าไม่สำหรับผู้ที่ถือทางด้านของกุญแจลึกลับนะอ๋อโอเค ฉันรู้ว่ามันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าได้โปรดเถอะ ฉัน ฉันต้องการใครบางคนก็ได้ที่จะต้องไปเก็บลูกไฟต่างๆพวกนั้นมาให้ฉัน ฉันคิดว่าตรงเนี้ยใกล้ๆมันมีอยู่หนึ่งอันนะที่เธอควรจะไปเก็บได้ เอาเป็นว่าเราเริ่มจากอันนั้นก่อนดีกว่าไหมอืมอ๋อนั่นน่ะเหรอ เห็นไหมไฟสีม่วงที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เราไปจับมันดูสิ เออได้ มันไม่ใช่ quest เสริมด้วยนะฮะ มันเหมือนเป็น quest ต้องทำว่ะ oh my god นี่สินะ ดวงไฟสีม่วงที่เขาว่าไว้เว้ย กด touch touch ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ ฮึบ อุ้ย เข้ามาในตัวกู จับแล้วอะแล้วยังไงต่ออะดวงไฟพวกนั้นน่ะ ถูกใส่เข้าไปอยู่ในกุญแจลึกลับแล้วล่ะ อย่างที่มันควรจะเป็น อือฮึขอบคุณมากๆเลยนะ ที่เธอเลือกที่จะช่วยฉันสำหรับเรื่องนี้ กลับมาเจอกับฉันอีกครั้งนะ ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือในการที่จะหา พวกลูกไฟที่เหลือทั้งหมดอะและอย่างสุดท้ายนะ ช่วยเก็บมันมาให้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้นะ ฉันจะมีรางวัลตอบแทนให้กับเธอ โอเค ได้ครับ ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ ตอนที่เธอออกไปสำรวจข้างนอกนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นขอโชคดีแล้วกัน โอเค Early Adventure in the Night โอเค นี่ไง แม่งเป็น quest ด้วยฮะ วันต่อมา โอ้ เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยแม่งตามจับลูกไฟ <laughs> มาตอนเช้าแล้ว มีภารกิจอะไรรอเราอยู่ ว้าว ดูเหมือนว่าทีมกาแล็กซี่เนี่ย จะมีช่างทำผมที่สวยเก่งๆจะเจ๋งอยู่จริงๆนะเนี่ยฉันต้องยอมรับเลยล่ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่คือร้านตัดผม โอ้ เอาเฮ้ เธอน่าจะเป็นยูโนะนี่นะชายผู้ที่สามารถปราบความคลุ้มคลั่งของบัสกิลงได้ใช่ปะล่ะ เออ เออนั่นฉันเองอะ แล้วใครกำลังพูดอยู่อะ ใครที่กำลังพูดอยู่ล่ะ ฮะ เฮ้ยเธอมาหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันน่ะรู้จักเธอค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากๆเลยนะ เธอรู้ตัวหรือเปล่าอะ เออเออเหรอ ฉันหมายความว่า เธอสามารถปราบหนึ่งในเทพผู้ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ Almighty Shinno Chosen One เธอสามารถปราบหนึ่งในเอ่อพรรคพวก เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่พรรคพวก <laughs> เขาเรียกลูกน้องของเทพแห่งชินโอได้เลย ผู้คนบางคนเนี่ย ถึงกับกลัวเธอเลยนะกับสิ่งที่เธอทำได้เนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันชื่อว่าอาริสุนะ ลืมบอกไป ฉันอะเป็นผู้ดูแลของแคว้นไดมอนด์นะ เออ skill พิเศษของฉันก็คือการตัดผมนะ ฮะ My special skill is giving haircut <laughs> เด้ดีใจที่เจอกับเธอ เออดีใจดีใจที่เจอเหมือนกัน อ๋อแย่จังเลย แต่ว่าวันนี้ฉันมาเจอเพื่อมาคุยกับทางด้านของคุณคามาโดะนะ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันแล้วกัน อาเรซู predicament การทำนายของอาเรซูอย่างนั้นเหรอนี่ไงภารกิจใหม่มาแล้วนะ โอเค gather the wish found scattered in every corner of the Hisui อ้าวแล้วจริงๆ ผมต้องทำอะไรก่อนเนี่ย มันให้เราไปหาลูกไฟอะครับผมไหนขอดูภารกิจก่อนนะ ภารกิจมันให้เราทำอ๋อนี่ไงภารกิจมาแล้ว Follow Arisu to Commander Office โอเค ไออันเมื่อกี้ โอเค ไอตัวอันเนี้ยเป็น quest quest หลักนะ เนี่ยมันเห็นป่ะ มันเป็น mission ที่ แปด แต่ว่าอันเนี้ยไอลูกไฟเนี่ยมันเป็นมันเป็นเนี่ย early appearance in the night เพราะว่าถ้ามึงให้กูไปเก็บลูกไฟร้อยเจ็ดลูกในตอนนี้ตอนเดียวนะ สงสัยจะได้เล่นจบเนี่ย ตอนน้องเลนน่าจะอายุ สอง ขวบอะครับผม <laughs> ไอชิบหาย โอเค เราเอาผมจะพยายามเล่นแต่ mission หลักก่อน ส่วน mission รองเนี่ยผมจะขอไปเล่นนอกรอบเองแล้วกันนะครับผม อยากให้คุณผู้ชมดูเนื้อเรื่องหลักแล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปตามเอริซูไปที่ทางด้านของห้องทำงานของผู้บัญชาการคามาโดะแล้วกันนะครับผมอู้จากที่เห็นนะฮะเนี่ย request request ย่อยมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ อันนี้กูได้เล่นนอกรอบสนุกแล้ว เต็มแบบเต็มไปหมดเลยจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไร เอาเนื้อเรื่องหลักก่อนนะ ที่อ่านคุณผู้ชมดูเนี่ยไป let's go โอเคมาแล้วครับผมกำลังคุยอะไรกันอยู่เลยนะฮะเนี่ย อืม งั้นก็แปลว่า เป็นอูราร่าอีกแล้วสินะ ถ้าฉันแนะนำไม่ผิด pokemon ตัวนั้นน่ะดูเหมือนว่าจะไม่ปกติแล้วก็คลุ้มคลั่งอีกแล้วสินะ I have received no word from Edeman or ฉันไม่ได้รับการรายงานอะไรต่างๆมาจากเอเดมันหรือว่าอิริดะนะ แต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันเองจะปล่อยนิ่งเฉยไม่ได้นะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราก็ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ คุณอาริสุ เธอทำได้ดีมากที่เอาเรื่องสถานการณ์ของอูราร่ามารายงานให้กับพวกเรา เออไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เอเดมันน่ะกำลังยุ่งกับงานของเขาที่จะต้องดูแล clan ของเราอยู่มากเลย แล้ว อูราร่าผู้คุมของอูราร่าเนี่ยก็ Give me the time of the day ไม่ยอมปล่อยให้ฉันได้มีเวลาเท่าไหร่เลยล่ะ ฉะนั้นฉันก็คิดว่าทีมกาแล็กซี่เนี่ยน่าจะเป็น คนที่สามารถจัดการช่วยเรื่องนี้ได้ค่ะ เอ่อคนดูแลอูราร่าอย่างนั้นเหรอ ก็น่าจะเป็นท่านหญิงคาราบ้าแห่งตระกูลเพิร์ลใช่ไหมล่ะฮะ Of all the warden ในบรรดาผู้คุมกฎทั้งหมด เธอน่าจะเป็นคนที่ เออใจแคบ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อืม เหมาะสำหรับสถานการณ์นี้ที่สุดแล้วนะ เออเธอไม่ใช่คนที่จะชอบเรื่องให้ใครคนนอกอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเธอหรอกนะ เอาละยูโนะฉันมีภารกิจใหม่ให้กับเธอในวันนี้แล้วนะ ฉันขอสั่งให้เธอไปศึกษาเกี่ยวกับอูราร่าที่ Crimson Mineland เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นที่ใหม่นะ ผมไม่เคยไปเนี่ย ฉันอนุญาตให้เธอได้โชว์ความแข็งแกร่งของเธอได้ตามที่จำเป็นได้เลย ครับผม ได้ครับ เอาล่ะ สถานที่ต่อไปที่เธอจะต้องโดนส่งไปทำการสำรวจนี่ก็คือ Crimson Mineland นะ เธอจะได้เจอกับ pokemon ที่อาศัยอยู่ตรงนั้นเยอะขึ้นมากเลยนะ และฉันต้องขอบอกเลยนะว่ามันจะค่อนข้างน่ากลัวกว่าที่ Obsidian Fieldland ของเรามากเลยนะ Even the landscape itself is harsher แม้แต่พื้นที่ภูมิภาคของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ harsher นี่คือ ปุบเขาเรียกอะไรแบบไม่ค่อย ต้องสมบุกสมบันนะครับผม with steep ravine and seaside cliff เพราะว่ามันมีทั้งหุบเขาแล้วก็ ที่หุบเขาต่างๆที่ต้องปีนป่ายเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ที่ที่ค่อนข้างจะน่า ต้อนรับสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าด้วย rank ของเธอแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเธอน่าจะสามารถจัดการสถานการณ์ใน Crimson Mineland ได้ด้วยตัวของเธอเองนะ เอาสิ นี่คือสิ่งที่เธอต้องการเอาไว้เพื่อให้รู้เรื่องเกี่ยวกับมันนะ สถานที่ของไปที่เธอต้องไปเนี่ยอยู่ภายในไมแลนด์นะ เรียกกันว่าโซลิคอนรูนหรือว่าเอ่อวิหารศักดิ์สิทธิ์โซลิคอนนะครับผม นั่นแหละคือที่ที่เธอจะเจอกับผู้คุมทางด้านของอูราร่านะ ได้ครับ เราจะต้องไปที่วิหารโซลคอนนะครับผม Found in the Crimson ที่จะอยู่ใน Crimson Marland นะ แล้วก็ไปเจอกับทางด้านของคุณคาราบ้านะฮะ ได้ พร้อมแล้ว ไปกันเลย let's go อุ๊ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมอาคาริถึงมาอยู่ข้างหน้าเราอย่างนั้นน่ะ เธอต้องการจะทำอะไร อ๋อสวัสดีนะยูโนะเออฉันกำลังรู้สึกคันคันไม้คันมืออยากจะ battle pokemon กับเธอจังเลยอะแล้วตอนนี้เธอก็มาตรงนี้แล้วอะงั้นน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเลยเนาะ เออเออเธอถูกแล้วล่ะ ฉันมีภารกิจต้องทำไม่ได้ฮะ อันนี้แฟนเรา เราเล่น <laughs> ถ้าในเกมนี้อยากจะจีอิระดะมากเลย อิระดะสวยมาก พูดถูกแล้วมาสิ ได้เลย งั้นเรามาทำการ pokemon battle กันอย่างสนุกดีกว่าเนาะ มาทำให้ pokemon ของฉันปิกาจูแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเถอะ ได้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปิกาจูของเธอจะแข็งแกร่งหรือจะน่วมเนี่ย หน่วยสำรวจอาคาริต้องการจะสู้กับเราฮะ อุ้ยเอ้าไหนบอกปิกาจู ส่งมาเป็นมิสมามจูเนียร์นะฮะ บาเรโดจูเนียร์ไปเลยบากุฟุน เสียใจด้วยนะน้อง พอดีบากุฟุนของพี่นะ <laughs> มันเป็นธาตุความมืดแล้วยังไงล่ะ Infernal Parade เอาไปกิน นี่ไง โอ้โหเลเวลสี่สิบสี่กับเลเวลสิบเก้า ไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับผม บาเรโดจูเนียร์ ปิกาจู ปิกาจูอย่างนั้นเหรอ อะแล้วทำไมมันจะโจมตีก่อนกูวะ Thunder Wave โอ้โห ชิบหายแล้วครับผมติดชาเลยครับ โอ้โห แล้ว Thunder Shock ต่อเนื่องด้วย ไม่ธรรมดา ไอ้น้อง เอานี่ไปกินท่าแรงที่สุดของพี่ Overheat บากุฟุน โอ้ยกูกูร้อนไปด้วยเลย โอ้โอ้เจ็บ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 ท่านี้มันแรงมากครับผม ปิกาจูไม่สามารถต่อสู้ได้ การต่อสู้ถูกตัดสินแล้ว Oops ที่เหมือนว่า ฉันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ pokemon ของตัวเองไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วล่ะนะ ทำดีแล้ว คือแค่ยังแข็งแกร่งไม่พอเท่านั้นเอง ปิกาจูจะต้องไม่มีความสุขที่ฉันแพ้อีกแล้วแน่เลยอะไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณที่ทำการ battle กับฉันในวันนี้นะ เอาวันนี้ไปสิ นี่เป็นตำราที่น่าจะมีประโยชน์นะ Stealth Spray what Stealth Spray Receive Calming Spray ใช้ใช้ไอเบอร์รี่อันนี้กับ Bugswat Broom ฉันกำลังศึกษาเกี่ยวกับ <clears throat> on those strange space time distortion เกี่ยวกับผู้ข้ามเวลาแปลกๆพวกนั้นน่ะนะ เธอคิดว่าเธอน่าจะรู้ความหมายอะไรเกี่ยวกับพวกมันหรือเปล่า พวกมันดูเหมือนว่าจะปรากฏตัวขึ้น บ่อยขึ้นมากเลยนะหลังๆเนี้ย Space Time Distortion ห้วงเวลาปริศนาอย่างนั้นนะฮะ It seems like they hold wonderful item ดูเหมือนว่าพวกมันจะมี เอ่อไอเทมที่แบบว่าดีๆมากเลยนะ แต่ว่าก็มี pokemon ที่น่ากลัวอยู่ข้างในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเธออยากจะเข้าไปแล้วก็ ยังไงก็ต้องระวังตัวด้วยนะ เอาล่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะไป Myland Camp แล้วล่ะนะ โอ้ มีแคมป์ไมแลนด์ด้วย แต่ว่ามันก็ควรจะต้องเป็น part หน้าแล้วแล้วกันนะครับผม เพราะว่า part นี้เสียงกูแหบเรียบร้อยแล้วครับผมคุณผู้ชม <laughs> ผู้หญิงเยอะเหลือเกินเกมนี้ โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเพื่อนๆของผมพวกนี้ฮะ บากุฟุน แบล็กกี้ ว้าวแบล็กกี้ แบล็กกี้หลับเฉย ริซิเลีย นี่ไง แล้วก็ฟรอเซล ซีเลีย วู้ฮู้ และสุดท้าย อีฟี่ แบล็กกี้ เอ่อ พี่ พี่อยากจะปิด part สวยๆอะไม่ ไม่ตื่นขึ้นมาหน่อยเหรอ ไม่เป็นไร <laughs> นอนก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปตรงนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง G four U แล้วก็ Pokemon Legends Arceus ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ครับผม